สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะจ้า เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่มื้อนี้มาพ้อกับแม่มะไลฟ์สไตล์อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้แม่มะสิพามาเฮ็ดเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า อันนี้สูตรไผสูตรมันสูตรเฮ็ดกับข้าวก็บ่ตายโตเด้อจ้า แม่มะก็ได้น่องไก่มาสามน่องละจ้า แล้วก็เอามาสับเด้อจ้า สับตอนน้อยตอนใหญ่ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเด้อจ้า มื้อนี้แม่มะก็สิเฮ็ดตอนใหญ่ๆจักหน่อยจ้า จั่งสิมีเนื้อให้บีบีเวลากินเด้อจ้า รู้สึกว่ามีดก็บ่คมเด้อจ้า รู้สึกว่าหั่นไปหนังไก่ก็หยาบหยาบจ้า สับแล้วเราก็เทใส่กะละมังจ้า เราก็เอาไก่มาล้างก่อนเด้อจ้า ล้างเลือดของเพิ่นออกก่อนจ้า ดับกลิ่นคาวของไก่เนาะจ้า ก็นำตะไคร้มาหั่นเด้อจ้า หั่นน้อยหั่นใหญ่ก็แล้วแต่มักเด้อจ้า แม่มะก็สิหั่นน้อยๆจักหน่อยจ้า แล้วแล้วก็เอามาใส่ถ้วยไว้ซะก่อนจ้า เอาใบบักกูดมาฉีกก่อนเด้อจ้า ผู้ใดบ่มักแบบฉีกก็บ่ต้องฉีกเด้อจ้า ใส่เบิดใบก็ได้จ้า แต่แม่มะว่าฉีกจักหน่อย ให้มันดูน้อยๆก็พอจ้า บัดทีนี้ก็มาหั่น อุ๊ย บัดทีนี้ก็มาเด็ดใบแมงลักเด้อจ้า หรือบ้านแม่มะเอิ้นใบผักอีตู่จ้า ได้ผักอีตู่มาจากตลาดเนาะจ้า กำน้อยๆพี่น้อง ใส่ส่ำมีก็พอจ้า ของมันแพง บัดนี้แม่มาก็สิเอากระเทียมมาบุบๆเด้อจ้า เพื่อนๆทุกคนก็สิสงสัยว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเป็นหยังคือบุบกระเทียมเนาะ เหตุผลที่แม่มาเอากระเทียมมาบุบเนาะจ้า แม่มาก็สิเอากระเทียมไปผัดใส่ไปคั่วใส่ไก่ก่อนเด้อจ้า เวลาแม่มาเฮ็ดแม่มาก็สิคั่วไก่ก่อนเด้อจ้าก็ใส่กระเทียมนำจักหน่อย เพิ่มความหอมจ้า บัดนี้ก็สิมาตำบักพริกเตรียมเครื่องก่อนจ้า มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อจ้า แม่มาก็บ่มักเผ็ดปานใด กินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้า แม่มาก็สิเติมกะปิลงไปจักหน่อยจ้า เป็นหยังค่อยใส่กะปิบ่ แกงลาว แกงหน่อไม้ส้ม คนอีสานเขาบ่ใส่กะปิจ้า แต่แม่มะใส่มื้อนี้เพราะว่าแม่มะใส่ปลาร้านิดเดียวจ้า ใส่แทนปลาร้าบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้า มันสิเหม็นกะปิจ้า เดี๋ยวมันก็สิขมมันก็สิบ่แซ่บจ้า ลองเฮ็ดตามสูตรแม่มะเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดบ่ใส่ปลาร้าใส่กะปิแทนก็ได้จ้า บัดทีนี้แม่มะก็สิมาตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันลงจักหน่อยเด้อจ้า ใส่น้ำมันบ่บ่ให้ไก่มันติดกระทะจ้า ใส่กระเทียมลงไปคั่วให้หอม เอาไก่ลงไป คั่วไก่ให้สุกก่อนจ้า บ่ต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อจ้า เอาพอลวกๆ พอเลือดไก่เพิ่นเบิดแล้วจ้า แม่มาก็สิใส่ใบมะกรูดลงไปจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปจ้า บ้านแม่มาเอิ้นหัวสิงไคเด้อจ้า คั่วๆใส่กันลงไปเด้อจ้า คั่วให้ไก่เพิ่นมีสีซีดๆ บ่มีสีแดงแล้วเด้อจ้า คั่วไปเรื่อยๆจ้า คั่วไปจนกว่าเนื้อไก่เพิ่นจะเปลี่ยนสีละจ้า ประมาณนี้ก็เริ่มได้ละจ้า เริ่มสิใส่เครื่องแกงได้ละจ้า ส่ำนี้ก็พอละจ้า แต่แม่มาก็ยังผัดต่อๆไปคั่วๆต่อไปอยู่จ้า ทีนี้เราก็สิมาใส่เครื่องละจ้า แม่มาก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยเด้อจ้า ใส่บักพริกตำไว้ลงไปจ้า แล้วก็คั่วจักหน่อยก่อนก็ได้จ้า แม่มะก็สิใส่หน่อไม้ส้มลงไปคั่วใส่กันจ้า หน่อไม้ส้มล้างแล้วเด้อจ้า ล้างจักสองน้ำเด้อจ้า เพื่อบ่ บ่ให้เพิ่นมีความเปรี้ยวจ้า หน่อไม้ส้มเหลือจากเฮ็ดกับข้าวรอบที่แล้วจ้า เติมน้ำลงไปจ้า น้ำบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้า ถ้าน้ำหลายสิบ่แซ่บจ้า บัดทีนี้ก็ให้หม้อเพิ่นเดือดก่อนเด้อจ้า ใส่ปลาร้าลงไปหน่อยเดียวจ้ะ แม่มะบ่ใส่หลายจ้า เพราะว่าเราใส่กะปิลงไปแล้ว วันนี้ก็เติมผงนัวลงไปนำจ้า มักนัวหลายก็ใส่หลาย มักนัวน้อยก็ใส่น้อย ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้า ปิดฝาไว้ให้หม้อเพิ่นเดือดซะก่อนจ้า แล้วล่ะจ้า หม้อเพิ่นเริ่มเดือดแล้วเด้อจ้า ในขณะที่พากย์เสียงอยู่นี่ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อจ้า จักเสียงเพิ่นโฆษณาขายหยังดอกจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ก็สิมาชิมเบิ่งล่ะจ้า มักรสใดก็ชิมตามใจชอบเลยเด้อจ้า ปรุงเอาสูตรบ่ตายโตจ้า สูตรไผสูตรมัน สูตรของแม่มะเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดใส่เครื่องปรุงส่ำที่มีจ้า ขาดความนัวหน่อยหนึ่งแม่มะก็เลยเติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งล่ะจ้า สูตรก็อาจสิบ่คือผู้อื่นเด้อจ้า แม่มะเฮ็ดรสชาติตามที่แม่มะกินจ้า ใส่เท่าที่มีในตู้เย็นจ้า แนวใดบ่ใส่เราก็บ่ แนว แนวใดบ่มีเราก็บ่ต้องใส่จ้า ใส่ส่ำที่เราคิดว่าใส่แล้วกินแล้วแซ่บกินได้จ้า ปรุงแล้วกินได้จ้า บัดนี้เราก็สิมาใส่ใบแมงลักลงไปจ้า บ้านแม่มะเอิ้นผักอีตู่เด้อจ้า ใส่ผักอีตู่ลงไปหลายๆจ้า จั่งสิหอมจ้า เสร็จแล้วจ้า แกงหน่อไม้ส้มแม่มะจ้า ก็ให้หม้อเพิ่นเดือดซะก่อนเด้อจ้า ให้ผักอีตู่เพิ่นสุกก่อนจ้า แล้วล่ะจ้า พร้อมกินแล้วจ้า แม่มะขอขอบคุณผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชม